บ่มา
มื้อนี้งานแต่งเนาะค่ะเนาะ งานแต่งหลานสาว ยายกุ้มสายเปย์ชาแนลพาพี่น้องมาเบิ่งงานแต่งค่ะ กำลังจะตั้งขบวนแห่เจ้าบ่าวนะคะเนาะ
พ่อกับแม่เจ้าบ่าว
กำลังจะแห่ขบวนแห่เจ้าบ่าว
ไปเอิ้น
เจ้าบ่าวก็มาทางไกลเลยพี่น้อง มาทางอุดร
วันซึ่งพี่น้องขอกันมาหลาย หลีกทางให้เธอครับ
กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วค่ะ มีดนตรีขึ้นนำ มีขบวนแห่นำเนาะค่ะเนาะ โอ้ย นางรำเฮาใส่เสื้อผู้ไทยสวยสวยสวย ขบวนแห่กำลังเริ่มแล้วค่ะเนาะ ขบวนแห่เจ้าบ่าวค่ะ มาแล้วค่ะเด้อ มื้อนี้นางรำอาจจะดูแปลกแน่เนาะค่ะเนาะ ว่าใส่กางเกง เพราะว่านางรำมาเป็นสาวเสิร์ฟพร้อม <laughs> นางรำมาเป็นสาวเสิร์ฟก็เลยใส่กางเกงรำเนาะค่ะเนาะ แต่ออกงานตามจริงแล้วนางรำจะใส่ผ้าถุงเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้นางรำใส่กางเกง เพราะว่ามันเป็นสาวเสิร์ฟให้กับเจ้าสาวค่ะ มาเป็นแขกนำ มาเป็นสาวเสิร์ฟนำค่ะ มาร่วมด้วยช่วยกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ตอนนี้ก็เสียงเครื่องก็ปิดไปหน่อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ แม่บ้านก็กำลังจะแห่ไปเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ค่ะ รอดนตรีแป๊บนึงค่ะ จะได้ม่วนๆ นำกัน นี่ค่ะ ตอนนี้กำลังรอขบวน รถทัวร์ผู้ใดพี่น้องมานะ มาแต่ทางอุดรเพิ่นว่า มาแต่ทางไกลอยู่ มาแต่ทางอุดร แต่ทางอุดร เจ้าสาวก็อยู่อันสกลนคร เจ้าบ่าวอยู่อุดรเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ
กดไลฟ์สดแหมยัน กดไลฟ์สดแหม
เพราะว่ามันบ่นี่เพราะว่าตั้งบ่ได้
ตอนนี้กำลังโห่หิ้วกันเนาะค่ะเนาะเสียงดนตรีกำลังรอเสียงดนตรีอยู่ค่ะ
ผู้ถือพังกันนะ
โอ้ยแม่เฮียนอ้ายอยู่ ได้ล่ะ ยายนั่นน่ะเฮียนอ้าย
พี่สอง
โอ้น่ะ
พี่ก็ได้
เดี๋ยวก็ไป
ว่ามันบ่มา
แต่ว่ามาถึงที่
น้อยบ่เห็นหน้าพี่ได้บ่ นี่โอ้นี่บอก
อันนี้น้องไส้นี่น้องไส้ครับ
แม่น่ะ
อันนี้อ้ายอันนี้อ้าย
นี่น้องอันนั้นอ้ายแม่นบ่
ผู้ใหญ่ก็มูนี่อ้ายเนี่ย
อ้ายเอาไปกินก็บอก
เมื่อกี้ไม่ได้กินเนี่ยพวง
ตอนนี้ก็กำลังรอเครื่องเสียงพี่น้อง กำลังรอเครื่องเสียงเลยค่ะเด้อ นี่ค่ะขบวนแห่นางรำเฮา ก็กำลังรอเสียงเพลงเนาะค่ะเนาะรอเสียงเพลง
ตายก็อ้วนได้ ครอบครัวจะมาอ้วนเนาะก็อ้วนมาขันนี้เนาะ แล้วอ้วนว่า
แม่นแม่น
แม่น
เอาเงินให้หลังอ้วน เสียงดนตรีขึ้นแล้วค่ะ
ฟังเสียงโป้งแล ฟ้าแดงตะวันตกดิน ฝนตกรินริน ได้ยินเขียดจะนาร้อง เขียดหม้อและเขียดขาคำเต้นรำส่งเสียงดังก้อง ฝนตกทั่วทั้งทุ่งทองร่วมฉลองน้ำนองกลางปลิวลมโบยโบย กระโชกผักต้มไก่สาว 18 หนาว บ่มีไผมาเลยเดียว ผู้สาวชาวนาก็ยังทำนาอยู่เพียงผู้เดียว หัวใจเหมือนข้าวคอยเกี่ยว ได้แต่เหลียวหาใครสักคน มีหน้าดำ หน้าดอน และหน้าหวาน น้องบ่เกียจคร้าน ถึงแม้จะเป็นคนจน ฝนตกแดดออก น้องก็ยังสู้ทน เหมือนข้าวคอยฝน รอคนมาเกี่ยวไป ชาวนาร้อยล้าน พี่ชายเคยได้ยินบอก ทั้งแม่
นางรำอาจจะดูแปลก บ่ได้ใส่ผ้าถุงเนาะค่ะมื้อนี้เนาะ เพิ่นมาเป็นสาวเสิร์ฟค่ะ
แล้วพี่จะบ่ช้าอยู่ใย มา มาไวไว มารับสะใภ้เงินแสน
มื้อนี้จะมารับลูกเขยนะคะเด้อ เพิ่นกำลังแห่เขยไปรับสะใภ้ค่ะ สะใภ้เงินแสนเด้อมื้อนี้เด้อ ค่าดอง 300,000 กับทอง 10 บาท สะใภ้เงินแสนค่ะ สะใภ้เงินแสนนะคะวันนี้ ขบวนแห่นำด้วยเพลงสะใภ้เงินแสน ค่าดองลูกสะใภ้กับ 300,000 กับทอง 10 บาทพี่น้องเลย นี่ก็จะมาค่ะ